มาที่ข่าวดีสำหรับใครที่ใช้เส้นทางที่จะไปแถวสุพรรณบุรี หรือว่าไปชัยนาทนะคะคุณผู้ชมก็คือทางหลวงสาย 340 สายบางบัวทองสุพรรณบุรี กรมทางหลวงเขาเร่งพัฒนาโครงข่ายคมนาคม ดังนั้นการเดินทางไปสู่ภาคเหนือเนี่ยการจราจรจะคล่องตัวแล้วก็ปลอดภัยค่ะ โดยนายอภิรัชต์ชัยวงศ์น้อยอธิบดีกรมทางหลวง เปิดเผยว่าขณะนี้กรมทางหลวงเร่งดำเนินโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 340 สายบ้านสาลีสุพรรณบุรี เพื่อยกระดับเส้นทางสายหลักเชื่อมโยงระหว่างภาค เพิ่มประสิทธิภาพการเดินทาง และการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน โดยเฉพาะการเดินทางสู่ภาคเหนือนะคะ ถนนเส้นนี้ค่ะคุณผู้ชมใครที่ใช้เส้นทางที่จะขึ้นเหนือเนี่ยจะคุ้น
ค่ะ
เพราะเป็นเส้นทางหลักเลยจากกรุงเทพเนี่ยจะผ่านสุพรรณจากสุพรรณบุรีปุ๊บไปชัยนาทแล้วก็มุ่งสู่ภาคเหนือหลายจังหวัด
อืม ค่ะ
แล้วก็ทางนี้เนี่ยเขาสร้างมานานกว่า 30 ปีนะคะ กรมทางหลวงเขาก็บูรณะปรับปรุงมาโดยตลอด แต่ว่าปัจจุบันปริมาณการจราจรเพิ่มสูงขึ้น ประกอบกับทางหลวงเองก็ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วม ก็ทำให้เกิดการชำรุดเสียหายหลายแห่ง กรมทางหลวงโดยสำนักก่อสร้างทางที่ 1 ก็จึงมีการดำเนินการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 340 สายบ้านสาลีสุพรรณบุรี รวมระยะทางทั้งหมดเนี่ยประมาณ 16 กิโลเมตร พื้นที่อำเภอบางปลาม้าและอำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี ก็จะเป็นการยกระดับมาตรฐานทางหลวงเป็นชั้นพิเศษดำเนินการก่อสร้างขยายช่องจราจร จากเดิมเนี่ย4ช่องจราจรก็จะเป็น 6 ช่องจราจรนะคะ
อืม
ทีนี้การดำเนินโครงการเนี่ยมันก็จะมีความจำเป็นนะคะคุณผู้ชมที่จะต้องมีการปิดการจราจรทีละฝั่งเป็นช่วงๆแล้วก็เบี่ยงการจราจรให้ไปวิ่งสวนทางกันอีกฝั่งหนึ่งแม้ว่าจะยังสามารถเดินทางสัญจรบนทางหลวงหมายเลข 340 ได้ตามปกติ แต่ก็อาจจะมีการจราจรติดขัดโดยเฉพาะช่วงวันหยุด ดังนั้นเพื่อจะลดผลกระทบการจราจรระหว่างการก่อสร้างก็มีการมอบหมายนะคะท่านอธิบดีเนี่ยให้ผู้รับผิดชอบโครงการประชุมหารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้นำชุมชนกำหนดเส้นทางเลี่ยงวางแผนประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆให้ประชาชนรับทราบเราจะได้วางแผนการเดินทางล่วงหน้าได้ดังนั้นใครจะใช้เส้นทางนี้สอบถามข้อมูลได้นะคะที่สำนักงานทางหลวงที่
ค่ะ
12 แขวงทางหลวงสุพรรณบุรีที่ 1 หมวดทางหลวงในพื้นที่แล้วก็สายด่วนกรมทางหลวงหมายเลขนี้จำให้ดีเลยค่ะ 1586 เขาโทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมงเป็นสายด่วนที่สามารถที่จะติดต่อสอบถามขอความช่วยเหลือคือทุกอย่างอะถ้าอยู่บนถนนอะแค่คิดอะไรไม่ออกนะบอกจริงเลย
ค่ะ
1586อะโทรไปได้เลยของกรมทางหลวงมีคนคอยรับสายตลอดจริงๆเมื่อโครงการก่อสร้างแล้วเสร็จจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายทางหลวงรองรับปริมาณการจราจรที่เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ลดปัญหาการจราจรที่ติดขัดได้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ